ไม่เลยไม่เลยไม่ให้เลยไม่ต้องเลยไปหาป๊าหนุนไม่ต้องมาคาบชามร่อนไปทั่วไปมา โอ้โห ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอกกินข้าวกินปลาแล้วจะเอาอะไรอีก ฮะ ไปดูดิป๊าทำอะไรอีกแล้วเนี่ยไปช่วยป๊าทำงานดิ ตุ๊กตาแม่ซักให้ขาวๆเอามาคลุกขี้ตีนขี้มือไปหมด ไปดูดิเขาทำอะไรแม่จะดูช่วยป๊าพาเพลินไม่ช่วยก็เรื่องของพาเพลิน อันไหนมันน่าฆ่าไปเล่นมั่งดูดิ ดูดิไหนมันฆ่าฆ่าไปเล่นมั่ง เอาอันนี้เขาเลือกแล้วด้วยนะ เดี๋ยวดูดิมีตัวไหนที่สนใจมั่ง <laughs> ที่สนใจอยู่บนโต๊ะค่ะ ไม่สนใจอันเนี้ย แม่ช่วยป้าพาเพลินไม่สนใจก็เรื่องของพาเพลิน ไม่สนใจจริงด้วย
สนใจขนมมากกว่า
หยิบเองโดนตบอ่ะ นั่นน่ะอันนั้นที่เห็นปิวๆนั่นคือฝีมือจ่อยนะคะคาบไอ้นี่ไปกัดใบกิ่งมะม่วง มาหาป๊าก่อนมาหาป๊าก่อน เดี๋ยวแม่หยิบให้ป๊ามือเลอะมาหาป๊าก่อน วนเวียนอยู่แต่กับไอ้ ไอ้เนี่ยกล่องแอปเปิลเนี่ย นั่งลง นั่งลง คอยก่อนรอก่อนอย่าอย่าอย่า รอก่อน อืม อ่ะปะ นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆเลยรอก่อนเลย ฮะเข้าใจไหมเนี่ย นิ่งๆเฉยๆนะ ห้ามกระโดดใส่แม่นะ รอเดี๋ยวให้ เข้าใจไหม ท้องเทิงแม่เขียวเป็นรอยตีนพาเพลินหมดแล้วเนี่ย ฮะ ตั้งแต่เล็กจนโตกระโดดใส่ไม่เลิกเลย อ้าว ค่อยๆเคี้ยว อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้กินผักกาด เดี๋ยวล้างแช่น้ำก่อนรู้เปล่า อ่ะ ป่ะขอแม่กินกาแฟก่อนนะเข้าใจป่ะ พาเพลินไปเล่นก่อนนะ นะโอเคนะ